ชั่วร้าย3ประการ คือ1พรรคชั่วร้าย ก็คือพรรคการเมืองที่ตั้งใจเข้ามาที่จะโกงกินประเทศชาติ มีมวลชน ที่ไม่มีความบริสุทธิ์ใจ มีมวลชน ที่มี ความโลภที่จะรับเพียงแค่เศษเงินที่เขาโยนให้ มี พลัง ที่เปรียบเสมือน สัตว์ ที่เขาโยนเศษกระดูกให้ก็งับเอา นี่คือมวลชนที่มันแห่กันมา ในช่วงปี 2553 แล้วพวกนี้ ก็ กระทำความเสียหายให้กับชาติบ้านเมือง ทำความเสียหาย ให้กับการเมือง ทำความเสียหายให้กับ โรงแรมที่พัทยา ก็คือ Royal Cliff ไปบุกไปทำร้าย ไปทำลาย และส่วนสุดท้ายของความชั่วร้าย ความอัปรีก็คือกองกำลังติดอาวุธ ที่ไอ้ทิบดีทาริศมันบอกว่า ไม่มีหรอก ไอ้โม่งเสื้อดำแต่ทำไม พลเอกร่มเกล้าถึงได้เสียชีวิต นี่แหละครับ คือความชั่วร้ายสามประการความสามานความจังไรความอัปรีสามประการของระบอบทักษิณ ที่มันฝังอยู่ในประเทศนี้ เราจำเป็นจะต้องขจัดมัน อย่างถอนรากถอนโคน เพื่อให้เกิดความสงบสุข เกิดความบริสุทธิ์ผุดผ่องใน ความบริสุทธิ์แห่งประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงตรงนี้มิฉะนั้นแล้ว มันจะเลวร้ายลงทุกวันเพราะว่าอันธพาลมันก็จะครองเมือง แบบสามานในที่สุดแล้ว อำนาจกฎหมาย ก็อยู่ในมือมัน มันอยากจะทำอะไรก็ทำได้เช่นที่เชียงใหม่ เราอาจจะต้องบอกว่าที่เชียงใหม่นั้น มันถือว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตระกูลชิน ของกลุ่มชินวัตรโดยเฉพาะ ทักษิณและพี่น้อง มันเกิดที่นั่น มันก็ขุน คนชั่วร้ายไว้ ดังนั้น เมื่อคนที่มีความบริสุทธิ์ คนที่มีความบริสุทธิ์ใจ คนที่มีความบริสุทธิ์ทางการเมืองออกมาต่อต้านพวกมัน มันก็แห่กันมา รุมทำร้าย วันนี้ เมื่อผมจะออกไป ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรมากนัก แต่ตั้งใจว่า จะไปสวมหน้ากากขาว และก็จะไปพบกับน้องชาย แท้ๆอายุห่างกันเพียง2 ปี เขาเป็นจิตรกร เป็นกวี แต่ใจรักประชาธิปไตย เกลียดชังระบอบทักษิณ เราก็ไม่ได้ นัดหมายกันเพียงแต่เมื่อผมใกล้ๆจะถึงที่ เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็โทรติดต่อกันว่าอยู่ณที่ไหนในสุดแล้วก็นัดเจอกันที่หอศิลป์ ไม่เคย สนใจต่อไอ้เศษมนุษย์ ที่มันคิดว่าจะตั้งค่าย แล้วมาทำร้ายพวกเรา มีคน เลขาผมก็เตือนบอกว่าใส่เสื้อนี้ ระวังนะผมบอกก็อยากจะใส่อะ ใส่ให้เป็นสัญลักษณ์ ใส่ให้รู้ว่า ข้าเป็นข้าแห่งพระเจ้าแผ่นดิน ข้า เป็นคนไทยที่รักชาติ ข้าต้องการ อำนาจอธิปไตยของข้าและปวงชนชาวไทยคนอื่นคืนมาอยู่ในมือของกู ก็เลยไม่กลัว จริงๆแล้วก็ไม่เคยกลัวเพราะว่า ใช้ชีวิตเสี่ยงมา ตั้งแต่อายุ 24 จบเป็นนักบินกองทัพอากาศ ตอนนี้มีละครเรื่อง อะไรก็ไม่ทราบก็กำลังดังๆอยู่นะครับก็นึกว่าอยากจะกลับไปอีกสัก 40 ปีที่แล้ว ก็ทำการบินรบ นะครับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าเคยประจำการอยู่ที่อุบล ก็เคยรบพุ่งอยู่กับสหายหลายๆท่าน ที่มาร่วม มือร่วมใจกัน ขจัด ความชั่วร้ายสามานของระบอบทักษิณในรัฐบาลนี้ ในช่วงตอนนั้น อายุ 24 ก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายวันเว้นวันคืนเว้นคืน รวมเวลาแล้วประมาณ3 ปีที่ท่องเที่ยวอยู่ในอีสานใต้และอีสานเหนือ คืออุบลราชธานีและอุดรธานี ถามว่าวันนี้ กลัวตายไหม ไอ้ความกลัวตายมันผ่านมานานแล้ว มันเพียงแต่ว่า จะทำอย่างไร ให้ รัฐบาลสามานชั่วร้ายนี้มันออกไปจากแผ่นดินไทย มันออกไปจาก คนไทย จริงๆแล้ว มีเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟัง แต่เมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว วันนี้ อาจารย์ชัยวัฒน์พูดถึง ความเป็นเอกภาพ ของคนหลายหมู่หลายกลุ่ม และวันนี้ ก็มีความดีใจแทน ชาวพรรคประชาธิปัตย์ เพราะว่าสสแทนคุณ ชนะการเลือกตั้งในเขตดอนเมือง ซึ่ง ตรงนั้นเนี่ย ผมเคยบอก ลูกน้องที่เป็น ทหารอากาศ ซึ่งก็มีบางส่วนที่เป็นแตงโม แต่วันนี้ ทหารอากาศ คงจะเป็นหลายสิบหลายร้อยคน ที่เปลี่ยนใจ จากเพื่อไทยไปประชาธิปัตย์ ผมเองก็เคยเลือกประชาธิปัตย์ แต่เมื่อประชาธิปัตย์ ปฏิบัติตนไม่ดีประพฤติผิด คอร์รัปชันผมก็ด่าประชาธิปัตย์ ผมก็เลิกลงคะแนนให้ประชาธิปัตย์ อย่างไรก็ดีวันนี้ขอแสดงความยินดีกับสสแทนคุณและพรรคประชาธิปัตย์แต่อยากให้พรรคประชาธิปัตย์นั้นได้ปฏิรูป รูปแบบ การเมืองของพรรคประชาธิปัตย์เองเพราะมิฉะนั้นแล้วท่านเองก็จะอยู่ไม่ได้ จึงอยากจะให้ท่านปรับปรุง แก้ไข เปลี่ยนระเบียบปฏิรูปพฤติกรรมของนักการเมืองของพรรคท่าน แล้วท่านก็จะดีเอง วันนี้ ดีใจในหลายๆเรื่องที่เอกภาพเกิดขึ้น และดีใจที่ วันนี้ ฟ้าเป็นใจ นะครับเราก็ได้ สัมผัสกับ วิถีของธรรมชาติ ซึ่งเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ทุกอย่างมันเป็นอนัตตา เราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงเราไม่สามารถจะกำหนดได้ เราไม่สามารถจะบังคับฟ้าให้เป็นที่เราเป็นไปตามที่เราปรารถนาได้ ฝนก็ตกตามฤดูกาลมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับภาวะ ของโลกร้อน หรือการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติ แต่เราไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาอยู่บนเวที แต่วันนี้ ถึงแม้ว่า ในช่วงเวลาที่ผมขึ้นมาปราศัยนั้น นะครับ ท่าน ที่มาร่วมใจกัน อาจจะน้อยกว่าตอนหัวค่ำแต่ก็ได้สัมผัสความรู้สึกนั้นและความรู้สึกนั้นก็ยังอยู่ในใจผม ผมเหมือนกับได้พูดกับคนเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนคนนะครับ ท่านหนึ่งคนเป็นตัวแทนของคนหมื่นคน เหมือนกับผมได้พูดกับคนเป็น แสนคน แต่วันนี้อาจารย์ชัยวัฒน์บอกมี8 ล้านคนแล้ว มี8 ล้านคนที่พิสูจน์ทราบได้ มี8 ล้านคนที่เราไม่ได้ไปหลอกลวงมี8 ล้านคนที่เราไม่ได้ไปโกหกหลอกลวงมี8 ล้านคนที่เราไม่ได้ไป พูดง่ายๆว่า ไปซื้อใจเขาแต่เราบอกว่าถ้าต้องการรักษาชาติรักษาแผ่นดินต้องการขจัดสิ่งชั่วร้ายออกจากแผ่นดินนี้แล้วขอชื่อ ขอเลขประจำตัว8 ล้านท่านที่มีจิตใจรักชาติรักษาแผ่นดิน ก็ร่วมกันพรุ่งนี้ รายชื่อเหล่านี้ก็จะเป็นที่ประจักษ์ต่อ พระองค์ท่าน8 ล้านคน8 ล้านชื่อ8 ล้านเสียงไม่ใช่ธรรมดา มันเป็นมหามติชนอันหนึ่ง ถ้า เราจะทำอย่างนี้และในที่สุด ก็อาจจะคนทั้งชาติเลย นะครับที่จะต้องมา ลงชื่อ ให้ เลขประจำตัวกับเรา แต่เราถือว่าตัวเลข8 ล้านคนนี้ก็มากมายมหาศาล เป็นพลัง ของประชาชนที่บริสุทธิ์ รัฐบาลนี้ จะอยู่ได้อย่างไรในเมื่อคนเขาไม่ต้องการแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราบอกว่า วันนี้คนหลายคนพูดถึงความชั่วร้าย ของระบอบ ทักษิณ ระบอบ ประชาธิปไตยสามาน คือ ประชาธิปไตยที่มีเผด็จการรัฐสภา อำนาจสองอำนาจ มีคนหลายท่าน ได้พูดถึงแล้วว่ามันไม่เหลือหลอไปอีกแล้ว ข้าราชการ ก็ถูกซื้อตัวไปบ้าง หลงไหลด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาบ้าง ก็เข้าไปอยู่กับพวก ทรราช ในระบอบ ทักษิณ ก็ยังเหลือแต่ ระบบตุลาการ ซึ่งตรงนี้เขาก็พยายามที่จะทำลาย เขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลง เขาก็พยายามที่จะกดดันด้วยอำนาจมืดอำนาจอันธพาลข่มขู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันเป็นความชั่วร้ายที่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนในโลกนี้นะครับ ถ้าเขาคิดว่า มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ คนที่เป็นอริยะเขาไม่ทำกัน โดยนัยยะแล้ว ตัวทักษิณเองเนี่ยออกมา พร่ำพูดถึงประชาธิปไตย พร่ำพูดถึงความเก่งกาจสามารถ พร่ำพูดถึง ความเป็นอัจฉริยะทางเศรษฐกิจ แต่แท้จริงแล้ว มันคือคนที่ หน้ามืดตามัวอยู่ในความโลภ โลภทั้งเงินโลภทั้งอำนาจ คาดหวังที่จะ ยึดครองประเทศนี้ เพื่อที่จะ ใช้อำนาจเงินต่อรองกับประชาชน ใช้เงิน ที่จะซื้อประเทศนี้ ยึดประเทศนี้ ดังนั้น สิ่งที่มันทำตอนนี้ สิ่งที่ทำก็คือหนึ่งต้องบังคับ ข่มขู่ หลอกลวง ให้ประชาชนเนี่ย บางส่วน ที่เป็นสาวก ได้ชื่นชมต่อความคิด อันชั่วร้าย แล้วก็บงการรัฐบาลน้องสาว ให้ปฏิบัติการเพื่อการโกงกิน ไม่เคยสนใจต่อ พี่น้องที่เป็นเกษตรกร ซึ่งตรงข้ามกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านมีโครงการพระราชดำริที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรนั้นเป็นร้อยเป็นพันโครงการ เป็นโครงการที่ ทำการวิจัยและพัฒนา เพื่อให้เกษตรกรและผู้เกี่ยวข้อง นำไปใช้เป็นประโยชน์เป็นตัวอย่าง แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า โครงการหลายๆโครงการของพระองค์ท่าน ประสบความสำเร็จอย่างดี แต่ท่านไม่เคยเอาโครงการนั้นไปขยายผล ในเชิงธุรกิจ ผมจะยกตัวอย่างให้ว่า